ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo โดนหลอกจนเป็นคดีความ
มันมามีปัญหาก็คือโควิดเนี่ยลูกชายเราก็ยังเล่นบอลอยู่พอเรียนฟุตบอลเนี่ยเราก็พาไปเรียนตามที่ต่างๆซึ่งในใน academy นี้เนี่ยก็จะมีผู้ปกครองมีเพื่อนนักเตะด้วยกันหลายๆคนบังเอิญว่าทางคุณแม่อันผมเนี่ยเขาไปรู้จักกับเพื่อนที่เป็นผู้ปกครองอีกคนหนึ่งซึ่งเขาก็โปรไฟล์ดีขับรถหรูพูดง่ายๆเลยกินหรูอยู่วังนี่แหละเราก็เลยค่อนข้างที่จะไว้ใจเขาแล้วก็สนิทกันเขาก็มาชวนทางคุณแม่ว่าไปทำธุรกิจกับเขาไหมคือทำคล้ายๆล็อบบี้ยิสต์ก็คือติดต่องานราชการอะไรพวกนี้แล้วก็ กินค่าคอมไปให้เราหาเงินมาลงทุนด้วยความไว้ใจเราก็ไปกู้เงินกับผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งมาแล้วก็เอามาลงทุนกับเขาโดยที่เราแบ่งผลตอบแทนกับผู้ปกครองท่านนั้น เขาก็เอาเงินไปแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีออเดอร์นะแล้วเขาก็ส่งมาให้เดือนละหมื่น
ได้มานานไหม
ได้ได้ประมาณเดือนเดียว
เดือนเดียว
เดือนที่สองเริ่ม ห้าพัน แล้วปลายเดือนได้อีก ห้าพัน พอเดือนที่สามเนี่ย สามพัน สามพัน หนึ่งพัน
อ่า
สุดท้ายเงียบหายไปเลย
อืม
นะครับแล้วเขาก็มาชวนลงเพิ่มเพราะว่าขาดทุน
เออ อ่าลงอีกไหม
เราก็ลงอีกอีกแสนหนึ่ง
ลงอีกอ่าไม่เข็ดอ่า
ก็ลงไปอีกแสนหนึ่ง
อืม
อะไร
ก็โดนอีกฮะ
อะไรทำให้ตัดสินใจไปอีกแสนนึงอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นแฟนที่เขาคุยฮะเพราะว่าผมเป็นคนหาเงินให้เขาอย่างเดียว
อืม
แล้วแล้วแต่
แฟนเขาเป็นคนคุยกับทางนู้น
แล้วพี่วัด
ก็สกัดลงไปสองแสน
ลงไปสองแสน
เออแล้วพี่วัดไม่แต่พี่วัดรู้ใช่ไหมว่าเขา เริ่มเริ่ม
เราเริ่มเอะใจแล้วก็ถามแฟนว่าไม่มีปัญหาใช่ไหมเขาบอกไม่มีหรอกเขาทำงานอย่างนี้มีเงินอย่างนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมหลังจากนั้นประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ย
เออ
ครับ
มีหมายศาลมา
ก่อนหมายศาลน่ะเขามายืมใช้เลขบัญชีก่อนดิ
ครับ ใช่ครับก็ขอใช้เลขบัญชีโอนไปโอนมาอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ่า
พูดง่ายๆคือขอยืมบัญชีให้เราเป็นทางผ่านเงิน
ใช่ครับ
เข้า
คล้ายๆเป็นบัญชีม้า
ใช่ครับเป็นแบบ
เออให้ให้เงิน
เออ
นั้นเลย
น่ะเข้ามาจากไหนไม่รู้เลยนะถูกไหมเราไม่รู้เลย
เราไม่รู้ฮะมันมีเงินโอนเข้ามาปุ๊บเราก็เราก็โอนต่อ
แล้วเดี๋ยวก็มีเงินโอนเข้ามาเราก็โอนคืนเขา
โอนไปไหม
เราก็โอนต่อเลย
โดยที่เขาบอกว่าเขามีค่าผ่านทางให้นิดนึง
ใช่เขาก็ให้พันหนึ่งสองพันอะไรแบบนี้บางทีโอนเข้ามาสามแสนโอนเข้ามาสองหมื่น
อืม เราก็ด้วยความเชื่อใจเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ค่าขนม
เราก็เชื่อใจเราก็อ่าเราก็โอนต่อโอนต่อโอนต่อ
อืม เดือนเดือนหนึ่งมันมีคนโอนผ่านเนี่ยเยอะไหมพี่
ประมาณทักสองแสนสามแสนต่อเดือน
ก็เยอะเออ
ครับผม แต่ว่าโอนไปปลายทางเนี่ยคือที่เดียวกันหมด
ที่เดียวหมดอ่าโอนไปให้เขาอ่ะ
ใช่ โอนไปที่บริษัทฮะ
โอเคอ่า
บริษัทที่เขาทำงานอยู่
ครับ
อ๋อ
เราไม่ได้โอนไปที่เขามีน้อยมากที่โอนไปที่เขา
โอเคเข้าบริษัทอ่ะ
โอนไปที่บริษัทที่ทำงานอยู่
แล้วไงต่อ
พอเดือนพฤศจิกาเนี่ยมีหมายศาล
อืม
แจ้งมาให้ไปมอบตัว
อืม
ที่โรงพัก ในคดีฉ้อโกง
ว้าวซ่าเลย
เรื่องของเรื่องคือเขาไปฉ้อโกงบริษัทตัวเอง
ใช่
เหรอ
ไปปลอมบิลปลอมเอกสาร
ใช่
ของบริษัทตัวเองอ่า
ต่างๆของบริษัทตัวเอง
เขาก็เขาก็เป็นช่ำชองนะ
ของบริษัทเจ้านายเขา
ครับ
ช่ำชอง
อะนะครับบริษัทที่เขาทำงานอยู่
เนาะ ช่ำชอง
นะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องรับด้วยเพราะว่าเราเราบัญชีผ่านเขาเรา
เหมือนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดไปเลยโดย
ใช่ครับ
เราเรารับนี่รับมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
ปริยาย
รวมเลยครับสี่ล้าน
หู
วิ
โอ้
ใช่ครับ
ในระยะเวลาเท่าไหร่คะกว่าจะถึง
สองปี
สองปีสี่ล้านอันนี้คือ
เหรออุ้ยทำไมต้องไปรับสี่ล้านวะ
ก็เขาตอนนี้เขาเขาแจ้งความรวมอะฮะ
นั่นน่ะก็ทั้งหมดทั้งหมด
เหรอ
มีผู้ผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคน
อืม
โอ้โห
เป็นเพื่อนผู้ปกครองทั้งหมดสองคน
อืมอืม
ก็คือแฟนเรากับ
อืม
กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
แล้ว
แล้วตัวเขาโดนด้วยไหม
ตัวเขาก็โดนด้วยเป็นจำเลยที่หนึ่ง
โดนด้วย
เออ แล้วไอ้สองแสนที่บอกว่าจะไปตั้งบริษัทต่างหากทำธุรกิจต่างหาก
ไม่มีฮะเขาไม่ได้ทำเลย
ไม่มีอยู่จริงแล้วเราก็มาโป๊ะตอนที่โดนหมายศาลอันนี้เราก็
ไม่มีอยู่จริง ใช่ครับ
แล้วเราถาม
เลยไปไปคุย
ไปคุยกับเขา
เขาไหมถามเขาไหม
ถามครับเขาก็ยอมรับ
เขาว่าไง ฮะ
เขาก็ยอมรับ
ยอมตรงๆเลยเหรอ
ว่า
ว่าเขาโกงบริษัท
เออดีเหมือนกัน
แล้วโกงเราด้วยไหมเขาบอกอ่ะ
เขาก็โกงเราด้วย
อ้าวแล้วเขาคิดจะคืนเราไหม
เขาก็ยอมรับทุกอย่างเขาก็บอกว่าเขาจะคืนแต่ตอนนี้เขาเงียบไปแล้วครับ
พี่วัด
แล้วเขาก็ไม่คุยกับผมเลย
อัด อัดคลิปเสียงไหม
มีครับมีทุกอย่างเก็บไว้หมด
อ่า อ่า
ทันสมัยเลย
แล้วเราเป็นหลักฐานไม่ได้หรอว่าเราไม่รู้
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในคดีความฮะอยู่ในในเรื่องของ
อ่า
อ๋อ
คดีที่เราที่เราจะต้องไอ้นั่นแต่ว่า
เราก็ต้องฟ้องเขาต่อดิใช่ไหม
ใช่เราต้องแจ้งความเขาอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องหาเงินเคลียร์หนี้คืนสองแสนที่ยืมเพื่อนมา
อ๋อ แต่ตอนนี้เราต้อง
อืม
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 ครับก็เป็นหนี้หลังจากที่เป็นหนี้หมดแล้ว
อืม
ปลดหนี้หมดสองรอบสามรอบ
อืม
เออ
ก็เป็นหนี้อีกครับ
ก็เพื่อนเพื่อนเราก็เลยไม่ไว้ใจเราไปด้วยเลยเพราะว่าเขาก็อาจจะเชื่อเราได้หรือเปล่าเราเป็น
แล้ว
อืม
ผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วไปเปิดเปิดหมวกตอนไหนคะ
ก็ถ้าวันไหนไม่มีงานซ่อมงานอะไรพวกนี้ผมก็ไปเปิดหมวก
อืม
ที่ไหนตลาด
ตามหน้าเดอะมอลล์บางกะปิอะไรพวกนี้ตามห้างครับ
ห้างตามห้าง
อืม
ตัวผมเองเนี่ยก็คือตอนนี้ทำขับรถ นะครับยังขายแหนมซี่โครงอ่อน ทำแหนมขายนะครับแล้วก็รับซ่อมแซมแต่ว่าอันนี้จะไม่ไม่จ้างลูกน้องรับงานเล็กๆงานซ่อมแซมงานซ่อมท่อประปาซ่อมไฟซ่อมน้ำซ่อมหลังคาซ่อมกระเบื้อง นะครับอันนี้ก็รับนะครับสำหรับลูกค้าเก่าๆด้วยแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆด้วย นะครับแล้วก็เล่นดนตรีเปิดหมวกตัวลูกชายเองก็หลังจากที่เล่นฟุตบอลก็ตอนนี้ก็ไปเล่นดนตรีแล้วก็เล่นดนตรีเปิดหมวกด้วยนะครับเพื่อช่วยทางครอบครัวส่วนแฟนเนี่ยเราจะให้เขาทำงานบริษัทกับพี่สาวเขาอย่างเดียวเราจะไม่ให้เขาไปทำอะไรเลย ลูกชายก็จะเล่นดนตรีเปิดหมวกเหมือนกันก็จะไปเล่นเบสของเขา
น้องก็ช่วย
เหรอ
เล่นเบสด้วยร้องเพลงด้วย
วันหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ของของผมนี่วันหนึ่งได้ประมาณสักสี่ร้อย สามร้อย
อืม
แล้วแล้วลูกล่ะ
ลูกชายก็ถ้าถ้าถ้ามาเล่นแถวแถวมาบุญคลองแถวอะไรพวกนี้ก็จะได้เยอะฮะได้ประมาณพันสองพันบาท
อ๋อ
โอ
อืม
ก็ได้เป็นทุนการศึกษาให้เขา
้
ลูกลูกคนเดียว
อืม
ลูกคนเดียวครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
ตอนนี้สิบสามครับ
ก็ไม่เล่นฟุตบอลแล้ว
เล่นฟุตบอลอยู่ด้วยครับเขาก็ซ้อมฟุตบอลกับทางโรงเรียนเสาร์อาทิตย์เขาก็เล่นดนตรี
น่ารักนะ
เพื่อนเพื่อนยังอยู่ในทีมไหมเพื่อนอะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน
ไปแล้วไปแล้ว
เลิกคบแล้วครับ
เออ
นะ
มิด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 
เขาเขาเลิกคบผมนะเขาไม่คุยกับผมนะ
เออ เออคนที่เรายืมเงินเข้ามาเขารู้ไหมว่าเราโดนหลอกอ่ะ
เขารู้ครับตอนนี้เขาโกรธผมอะก็ที่บอกว่าเขา
เราก็เข้าใจเนอะว่าเขาต้องโกรธ
มองผมเหมือนตัวประหลาด
เขาเขาเขาก็เหมือนเขาก็ไม่แน่ใจแล้วว่าเขาจะเชื่อเราได้ไหมเนาะ
เหมือนแบบ เขาก็เสียใจฮะเขาก็เสียใจใช่ครับอันนี้ก็ยอมรับครับ
เงินเขานะเขา
เออ
ยอมรับ
ก็เนอะหายากอ่ะเข้าใจ
อืมโอเค
ต้องต้องขอโทษเขาอะฮะ
อ่ะ ครับ
เราก็เลยต้องรับหนี้ไปสองแสนตอนนี้ค่ะพี่เป๊
ต้องรับหนี้อยู่ครับผมใช่ครับ
สองแสนบาทกินเลย
เรามองเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนต้องรวยต้องรวยต้องรวยเราต้องคบกับคนรวยและจะต้องนำพาเราไปหาสิ่งแบบโอ้โหสว่างมากเราต้องรวยกับเขา
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
อภัยผ่าน จนไป
ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ไม่รู้จะพูดยังไงความเชื่อคน
สามผ่านเข้ารอบ
คุณวัดก็รับไปก่อนเลยนะคะ สี่พัน บาทค่ะ อาจารย์แก๊ปมีความคิดเห็นกับเรื่องราวเหล่านี้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับฟังกรณีของชีวิตของคุณวัดแล้วเนี่ยนะครับเป็นบทเรียนที่ดีมากนะครับในช่วงนี้เหมือนที่น้องเจินบอกเลย
ทันสมัยด้วย
ใช่ครับเราต้องคอยสังเกตด้วยนะครับที่ให้ผ่านคือ คุณวัดรู้ตัวว่าตอนที่ทำงานบริษัทหลักทรัพย์แล้วใช้ชีวิตเพลิดเพลินไปแล้วก็ใช้หนี้เขาจนหมดปิดหนี้ได้สองล้านบาทหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้อะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นมามีหนี้ก้อนใหม่มาจากหลักทรัพย์ปิดน้ำท่วมอะไรเนี่ยสามารถกู้สถานการณ์ได้หมดนะฮะเป็นคนเก่งทีเดียว
เราต้องมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา รู้ตัวเองตลอดเวลาเราเป็นหนี้เท่าไหร่เรามีหนี้ยังไง แล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องจัดลำดับความสำคัญของแต่ละส่วน ว่าเรามีตรงไหนที่สำคัญต้องทำก่อนทำหลังแต่สิ่งหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้เลยคือการต้องหาเงินมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินทำทุกวิถีทางที่เรามีโอกาสที่จะหาเงินได้ครับผม
การถูกฉ้อโกงนะครับอันนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้มีการ การหลอกนะครับและในลักษณะแบบนี้เยอะมากนะครับเป็นคดีความดังๆที่เราพบเห็นในสื่อต่างๆเยอะแต่สมัยช่วงนั้นนะผมเข้าใจว่าถ้าถอยหลังไป คุณวัดยังไม่ค่อยเจอข่าวเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยังไม่มีบทเรียนตรงนี้เกิดขึ้นเราก็หลงเชื่อจากความฟุ้งเฟ้อจากวัตถุนิยมจากอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจแต่การลงทุนนะ การลงทุนใดๆก็ตามที่โอนเป็นเงินสดให้เขาเลยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามห้ามทำเลยนะครับทำสัญญากู้เงินอย่างน้อยก็ยังดีนะครับการจะโอนเงินให้คนเนี่ยให้เขากู้เงินเราให้เขาทำสัญญากู้เงินกับเราจะร่วมทุนจะอะไรก็แล้วแต่ขอมีสัญญาเงินกู้ให้เรียบร้อยนะครับเอ่อมีเช็คตีเช็คมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับคือมีหลักทรัพย์อะไรที่ค้ำประกันนิดนึงนิดนึงที่ก่อนที่เราจะไปเอ่อให้เงินเขาไปอย่างนั้นนะครับตรงนี้เป็นข้อผิดพลาดที่จะต้อง เอ่อระมัดระวังต่อไปในอนาคตเลยว่าเราจะไม่หลงเชื่อนะครับแล้วก็อีกผิดพลาดอันที่สองก็คือว่าพอก้อนแรกไปเงินกลับมาช้าไปลงทุนเพิ่มอีกอย่างเงี้ยครับมันไม่มีหรอกครับไอ้เงินที่แบบจะมาอย่างเร็วๆแล้วก็ง่ายๆนะครับอาชีพที่สุจริตจะไม่มีแล้วถ้าเราไปอยู่ในวังวนที่ไม่สุจริตปุ๊บเราจะมีคดีความเราจะอะไรต่างๆตามมาผลพวงเนี่ยตามมาอีกเยอะมากนะครับก็อยากให้ บทเรียนต่างๆของคุณวัดเนี่ยเป็นบทเรียนของท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจคุณวัดครับ
<laughs>
พี่จิ๊กค่ะ
ฟังเรื่องของคุณคุณวัดแล้วนะคะต้องเขียนเป็นนิยายนิยายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ
อืม
เพราะว่าคุณเนี่ยคบคนดูดีรวยเอาวัตถุมาวัดเมื่อคนนี้ต้องรวยต้องรวยต้องรวยแต่ใจเนี่ยไม่ได้ศึกษาไม่ได้รู้อันนี้แหละตอนนี้ สังคมเราเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า ชอบถือของดีๆกันทำตัวอวดรวยอะไรอย่างที่คุณพูดว่ากินหรูอยู่วังอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เรียกว่าแทบไม่รู้จะว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อที่จะมาหลอกล่อเรามองเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนต้องรวยต้องรวยต้องรวยเราต้องคบกับคนรวยและจะต้องนำพาเราไปหาสิ่งแบบโอ้โหสว่างมากเราต้องรวยกับเขาอุ๊ยเอาละรวยคนเดียวไม่ได้ชวนเพื่อนรวยอีกคนนึงเพราะเราก็รักเพื่อนคนนี้มากอยากหวังดีอยากอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นความหวังร้ายเห็นไหมคะพี่กำลังจะบอกคุณวัดว่าทุกวันนี้ถ้าคุณวัดอยากมีชีวิตที่แบบสบายอิสระสิ่งลำบากเราเจอมาแล้วคุณทำอย่างทุกวันนี้ถูกต้องแล้วคือเวลาว่างก็ไปเปิดหมวกเนอะมันจะได้หายคลายเครียดแล้วลูกชายก็ส่งไปร้องเพลงยามว่างก็ไปเตะบอลใครจะไปรู้มั่งอะว่าลูกคุณคนนี้อาจจะเป็นนักบอลในอนาคตก็ได้เพราะว่าถ้าเขาหน่วยก้านดีคนอาจจะเห็นแล้วก็ไปส่งไปสมัครอะไรเรื่องเรื่องบอลต้องให้พี่นุพูดและพี่ก็ไม่รู้แต่พี่รู้ว่าเด็กเดี๋ยวนี้ถ้าได้เล่นกีฬาก็จะเลิกจากเรื่องอื่นเขาจะหันมาเล่นกีฬาจะมาเรียนหนังสือแล้วก็จะมาเปิดหมวกแค่นี้คุณก็มีความสุขและเอาชีวิตกับอนาคตให้กับลูกดีกว่าเรื่องอื่นที่ผ่านมาแล้วปล่อยมันไปเพื่อนที่ไม่พูดกับเราไม่ต้องไปอายเขาเราไม่ได้ตั้งใจอันนี้ต้องอโหสิทำบุญตรวจน้ำให้เขาเลยขอโทษเขาเราไม่ตั้งใจเรามีแต่ความหวังดีแต่อนาคตไม่มีใครมองเห็นแต่นั้นวันนี้มองเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะก็จะไม่มองคนด้วยวัตถุแล้วนะเดี๋ยวนี้คนรวยอาจจะเดินใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวหิ้วตังเป็นร้อยๆล้านก็ได้เข้าใจไหมคะนะวันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณค่ะขออวยพรให้โชคดีและอย่าคิดเยอะนะคะ
ขยันทำมาหากิน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณอาพิษณุ
สรุปก็เข้ารอบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หนูพี่หนูพี่หนู
คุณอาพิษณุ
ตั้งตัวตั้งตัวก่อนนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร
เมื่อกี้อนุเตรียมมาอย่างดีก็คือลืมไปหมด
โอเคโอเคโอเค
ลืมหมดแล้ว
แล้วตอนนี้ งงมาแล้วเออ
โอเค โอเค
ขออภัยขออภัย
เชิญคุณอาพิษณุคนสุดท้ายค่ะ
รับช่วงต่อจากคุณจิ๊กเลยที่บอกว่า
ค่ะค่ะ
ให้บอกว่าลูกจะทำอะไรดี
อืม
ใช่ค่ะ
ก็บอกถึงลูกก่อนว่าอายุสิบสามปีใช่ไหมฮะ
สิบสามเล่นบอล
สิบสามปีให้ดูการตัดสินใจของโรเจอร์เฟเดอเรอร์ อดีตนักเทนนิสหมายเลขหนึ่งของโลก
นะ อืม
เล่นเก่งทั้งฟุตบอลและเทนนิส
อืม
พ่อก็ปล่อยให้เล่นมาเรื่อย พอมาถึงอายุสิบสามเนี่ยพ่อบอกว่าต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกอะไร
อืม
แล้วโรเจอร์เฟเดอเรอร์ก็เลิก
อืม
เทนนิสเขาก็เป็นนักเทนนิสหมายเลขหนึ่งของโลกมีเงินเป็น สองสามหมื่นล้านบาท
โอ้
ได้จากการแข่งขัน
อืม
ได้จากการโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆมากมาย
โอ้
ลูกชายก็เหมือนกันตอนนี้ให้เขาเลือกเอาระหว่างฟุตบอล กับดนตรีเนี่ยเขาเก่งอันไหนอันไหนมากกัน
อืม
มันสามารถเปรียบเทียบได้ เราไปเล่นฟุตบอลเนี่ยในทีมในทีมสองทีมสู้กันเนี่ย ลูกชายเราเนี่ยฝีเท้าระดับไหนเนี่ยมันจะบอกเอง ใครก็เห็นตัวเขาก็ทราบว่าเอ้ยยังมีคนเก่งกว่าเราอีกมากมาย
อืม
เราถ้าจะไปไม่ไหว มาทางมาทางดนตรีจะดีกว่า หรือถ้าหากว่าเล่นดนตรีแล้วยังมีคนอื่นที่ดีกว่าก็ลองชั่งดูว่าเราจะไปทางไหน มันจะได้ไม่ถูกไม่ไม่หลงทางแล้วเป็นระยะระยะเวลาอายุที่เหมาะสมกับการตัดสินใจที่สุดแล้ว ส่วนเรื่องของคุณพ่อ เอ่อผมคิดว่าคุณวัดมารายการนี้เนี่ยไม่ได้มาเพื่อจะมาเอาเงิน แต่มาเพื่อจะบอก คนรอบข้างเพื่อนฝูงว่าคุณวัดไม่ได้เป็นคนเบี้ยวเป็นคน หลบลี้หนีหน้าหนีหนี้ ต้องการบอกว่าที่กู้ยืมเงินเพื่อนมาสองคนนั้น ไม่ได้เอาไปใช้จ่ายที่อะไรที่เละเทะ เอามาลงทุนจริงแล้วไม่ได้เจตนาโกงเขา เท่านั้นเอง คุณวัดมาวันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จในการตัดสินใจมาแล้ว ขอให้โชคดีในการต่อสู้ชีวิตในคราวหน้าครับขอให้โชคดีครับ
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะโอเคสรุปก็เข้ารอบนะครับวันนี้ลูกนี้เข้ารอบสามคนด้วยกันเดี๋ยวพบกันในรอบหน้าใหญ่
ที่โดนโกงเนี่ยแหละครับหนักที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นหนี้เพราะ เราทำแต่เราเป็นหนี้เพราะเราถูกหลอกนะตรงนี้มันทำให้เราเสียใจ แล้วถูกหลอกจากคนที่เราไว้ใจมากนะครับแล้วก็เจ้าหนี้เองก็เป็นคนที่เขาไว้ใจเรามากทำให้เราเสียใจมากที่สุดเลยนะครับต้องขอโทษเจ้าหนี้ด้วยนะครับ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กดสามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
รอบหน้าใหญ่
กลับเข้าสู่รอบหน้าใหญ่ รอบนี้นะครับเราจะมาเลือกกันคนละหนึ่งแผ่นป้ายใครได้รูปพิจิกที่ใหญ่ที่สุดเข้ารอบไปนะครับซึ่งรอบที่ผ่านมามีพี่แขกกับคุณวัดนะครับได้คนละสามผ่านจะได้เปลี่ยนคนละหนึ่งครั้งคุณจรไม่ได้เปลี่ยนนะ
ครับผม
พร้อมไหมครับเลือกเลยครับสีไหนครับ
สีเขียวครับผม
เขียว พี่แขกครับ
สีม่วงค่ะ
สีม่วงครับ คุณวัด
จะถูกจะแพงขอแดงเข้าไว้ครับ
แดงครับ มามาดูกันคุณจอน เจ็ดใหญ่สุดแปด อ๋อไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วนี่
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
อืมเอาพี่แขกสีม่วง สามเล็กสุดหนึ่ง เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
เขียวค่ะ
เขียวอันไหนอันไหนเขียวเขียวเรียกไปแล้วฮะ
สีสีน้ำเงิน
น้ำเงินนะน้ำเงินนะ อ่าของคุณวัดบ้าง ห้าเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
สีฟ้าครับ
ฟ้าครับ มาดูกันอ่ะพี่แขกครับ แปดใหญ่สุด แปดใหญ่สุด อ่ะดูคุณวัดคุณวัด หกโอ้โหหกเจ็ดแปดเลยนะครับสรุปแล้วพี่แขกเข้ารอบ
รอบโบนัสจับคู่
กลับเข้าสู่รอบโบนัสจับคู่นะครับรอบนี้มีเวลาสิบวินาทีให้จำภาพกรรมการทั้งห้าคน นะครับพร้อมไหมครับ เปิดภาพ ภาพแรกครับ เป๊ะครับ เป๊ะภาพไหน
ภาพสี่
สี่ครับ เป๊ะเลยถูกต้องอ่ะหนึ่งพันแล้วเอาภาพต่อไปครับ จันครับ
ภาพห้าค่ะ
ห้าครับ ถูกต้องอีกหนึ่งพันภาพต่อไปครับ แก๊ปครับจันแก๊ปหนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
ถูกต้องโอ้เก่งเลยนะภาพต่อไปครับ พี่นุ
เบอร์สามค่ะ
สามครับ ถูกต้องภาพสุดท้ายต้องเป็นพี่เจ๊กครับครบห้าภาพหนึ่งหมื่นบาท
อ๋อ ยินดีด้วยนะคะป้าแขกเก่งมากเลย แต่ว่า
รับไปอีกหนึ่งหมื่น
หนู ใช่หนูดีใจที่สุดเมื่อกี้ตอนแบบเป็นหน้าหนูแบบตอบเร็วเลยเอ
ว่า เออโหจำแม่นเลยจำแม่นเลยนะครับ
อจำแม่นเลย
สำหรับท่านผู้ชมนะครับถ้าเผื่ออยากจะ ได้รับเงินไปล้างหนี้แบบนี้นะครับส่งข้อความของคุณได้นะครับมาได้ที่ไหนครับเจิญ
ค่ะ ส่งเข้ามาได้นะคะทาง Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางไทยทีวีสีช่องสามกับรายการทีเด็ดลูกหนี
ทีเด็ดลูกห้นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณกรรมการนะคะขอบคุณพิธีกร ดีใจมากมากมากเลยค่ะ นี่ป้าได้โบนัสไปไปใช้หนี้ค่ะ
พลอยผู้หญิงตัวเล็กๆที่เหมือนแบกโลกทั้งใบไว้ที่เธอคนเดียว
รู้สึกเหนื่อยค่ะพี่รู้สึกเหนื่อยแต่หนูไม่รู้สึกท้อหนูอยากเป็นที่พึ่งพาของคนในครอบครัว ที่เขาหันมาแล้วเขาก็มาเจอ